ข่าวนี้ต้องบอกว่าเนียนกริบคุณผู้ชม
แต่ยังจับได้อะ
ถ้าดูด้วยตาเปล่าเนี่ยเราไม่รู้เลยนะ
ไม่รู้
แต่อย่างที่คุณกฤษณะบอกสุดท้ายเนี่ยก็จับได้ที่พูดถึงอยู่เนี้ยค่ะคุณผู้ชมนั่นก็คือเรื่องของขบวนการค้ายาเสพติดที่เขาพยายามจะหาแบบกลเม็ดใหม่ๆเนี่ยมาตบตาเจ้าหน้าที่คราวนี้เขาซุกซ่อนยาเสพติดอยู่ในม้วนผ้าฝ้ายคุณผู้ชมช่วยกันดูหน่อยค่ะยาเสพติดมันอยู่ตรงไหน
มาดูครับเอาวิดีโออัด
เดี๋ยวดูนะครับเจ้าที่ไม่ได้เอาอะไรมาก่อนหน้านี้นะ
แมนอธิบายใส่เข้าไป
เนี่ยเกตไปอยู่ตรงนี้นะ เอา
เกตเอาจาก
เอาถุงเลยนะดูนี่แบงค์เอาไอ้ใช่แบงค์แมนเอาของพี่ไปเกตหนึ่งของแบงค์ของแมน
ให้เขาจับใส่เลยครับ
ครับพี่
เดี๋ยวให้เขาใส่ถุง
เนี่ย
อันนี้ยังไม่ถึงผ้าเลยนะ
เป็นไอ้ม้วนฝ้าย
มัดฝ้ายที่เป็นฝ้ายแบบฝ้าย เตรียมเอาไปทำต่อไปแปรรูปต่อแล้วดูเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดแยกกันอยู่นะไม่ได้มาเป็นมัดเป็นกระจุกด้วยนะ
คือเจ้าหน้าที่ปปส.เขาไปตรวจสอบมัดฝ้ายอยู่ในโกดังทั้งหมด140 มัดน้ำหนักกว่า 1.65 ตันคือมีมัดฝ้ายเนี่ย33 ม้วนแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมในเนี้ย มีไอซ์ลักษณะเป็นเกล็ด ซุกซ่อนอยู่มองด้วยตาเปล่าเราไม่เห็นแน่นอนแม้จะบี้บี้แหวกแหวกฉีกฉีกแล้วยังไม่เห็นคนที่ยืนอยู่ข้างๆเนี่ยก็ยังไม่เชื่อนะจนถึงขั้นต้องเอาน้ำยามาทดสอบ เอาน้ำยามาทดสอบต่อหน้าถึงได้รู้เอ้า จริงๆด้วยอะยาเสพติดนี่นะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่โกดังเก็บสินค้าย่านราชบูรณะกรุงเทพกว่าจะรู้ที่มาที่ไปของคดีนี้ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ปปส.ค่ะคุณผู้ชมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสืบนานกว่า1 เดือนแล้วก็พบว่าเขาทำเป็นขบวนการเริ่มจากนี้มีหญิงไทยอายุ 30 ปีเป็นนายทุนว่าจ้างเปิดบริษัทอำพรางประสานเครือข่ายในทวีปแอฟริกาซุกไอซ์ปะปนมากับมัดฝ้ายนำเข้ามาจากอินเดียแต่ไม่รู้ว่าเกิดปัญหาอะไรถึงเอาเข้าไม่ได้เลยเปลี่ยนเป้าหมายมาลงที่ไทยแทนผ่านด่านศุลกากรมาได้เพราะสินค้าสำแดงตรงกันพูดง่ายๆให้เข้าใจแบบนี้ก็คือตั้งใจจะไปส่งยังประเทศหนึ่งแต่ผิดแผนเลยต้องเอามาไว้ที่ไทยแล้วก็มาถูกเจ้าหน้าที่จับได้ถามว่าเจ้าหน้าที่ไปสังเกตอะไรยังไงเขาบอกว่าตรงสีของฝ้ายดูแล้วไม่เหมือนกันนี่ เลยเป็นที่มาของการสืบสวนจับกุมหญิงไทยรายนี้ค่ะ
เทคนิคในการอำพรางของเขาเนี่ยเขาไม่ใส่มาทั้งหมด ก็อาจจะตรวจรอดจากการตรวจจับของทางศุลกากรได้เพราะมันไม่ได้มีทุกก้อนนะครับซึ่งศุลกากรเองเนี่ยผมก็ทราบดีว่าในสินค้าขาเข้าแล้วอะไรแปลกๆก็ตรวจหมดทุกอย่างแต่เนื่องจาก33ก้อนจาก140เนี่ยมันอาจที่จะเล็ดลอดเข้ามาได้แต่นี่ถือว่าเป็น วิธีการซุกซ่อนยาเสพติดชนิดที่เราไม่เคยเจอมาก่อนเนี่ย
เห็นไหมยังไงก็ไม่สามารถเล็ดลอดสายตาของเจ้าหน้าที่ไปได้เลขาปปส.บอกว่ามัดฝ้ายแต่ละมัดนะซุกซ่อนไอซ์อยู่รวมกัน50 กิโลกรัม
โอ้
ยาเสพติดล็อตนี้ไม่ได้ตั้งใจส่งมาไทยมีปลายทางไปยังประเทศที่3อาจจะเป็นออสเตรเลียหรือแบบนิวซีแลนด์อันนี้ยังบอกไม่ได้ใครอยู่เบื้องหลังมีหลักฐานยืนยันได้ว่าตอนนี้มีหญิงไทยคนนี้แชทคุยกับผู้ว่าจ้างแน่นอนเดี๋ยวจะขยายผลต่อส่วนที่ว่าถ้าปลายทางฝ้ายเหล่านี้จะเอาไปทำอะไรต่อก็เดี๋ยวต้องดูเพราะว่าเขาบอกมีห้องปฏิบัติการที่มีตัวทำละลายสามารถเอาสกัดเนี่ย
อ๋อ
เอาแยกเฉพาะไอซ์เนี่ยออกมาจากฝ้ายได้
มันต้องอย่างนั้นล่ะเพราะใส่ก็ลำบากเอาออกก็ลำบากเนาะเอาเห็นว่ามีกรณีเนียนๆอีกเหรอ
ไปดูนี่คุณผู้ชมคือตำรวจปราบปรามยาเสพติดกองกำกับการปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรภาค 8 ไปค้นที่บ้านหลังหนึ่งอยู่ในอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชสืบทราบว่านี่แหละจุดเนี้ยที่พักยาเสพติดของผู้ค้ารายย่อยตรวจค้นครั้งแรกเอ้าไม่เจอสิ่งผิดกฎหมายอะไรเลยนี่
ไม่มี
มีแค่อุปกรณ์การเสพจำนวนหนึ่งแต่ตำรวจเชื่อว่ามันต้องมีอ่ะก็ต้องซุกสักที่หนึ่งก็รายงานบอกมาสักขนาดนี้มันใช่ก็พยายามจะหาดูนะสุดท้ายหม้อหุงข้าวไฟฟ้าปุ่มเด้งของหม้อหุงข้าวมาเด้งปึ้ง
อืม เออเอา
ข้าวสุกพอดี
ข้าวสุกพอดี
กลิ่นที่โชยออกมามันไม่ใช่แค่กลิ่นข้าว มันเป็นกลิ่นของยาเสพติด
ยาก็สุกเหรอ
ตำรวจได้กลิ่นยาเสพติดแสดงว่าแบบต้องดมจนจำได้ว่าเนี่ย
เออ
ของผิดกฎหมาย
เขาเชี่ยวชาญ
เปิดหม้อออกมาเดี๋ยวนี้พอเปิดปุ๊บจะเอ๋เลยค่ะคุณผู้ชมยาบ้าเต็มๆอยู่ในหม้อข้าวสวยกำลังร้อนๆนับออกมา1 2 3 4 5 600 กว่าเม็ด
อือหือ
โอ้
เลยได้ยึดของกลางแล้วก็นำตัวชายคนนี้ที่อยู่ที่บ้านหลังนี้ส่งดำเนินคดีต่อ
โอ้
เปิดหม้อไม่มีข้าวสุก
ขอบคุณสาวน้อยอ้อยควั่นครับผม
ข้าวสุกก็มี แล้วก็ยาบ้าก็มี
ยาบ้าก็มีแล้วก็ยากระสุกแล้วด้วยนะ
นะ
สุกเลย
ดีได้กลิ่นขึ้นมาพอดีนะ
อืม
อ่ะ
โอ้
ยังเป็นแบบว่าตอนที่เขาไปเอาออกมาน่ะไฟมันยังติดอยู่เลยก็ตามนั้นแหละเพิ่งจะติ้งเลย
นั่นน่ะสิ
เจ้าหน้าที่เก่งเจ้าหน้าที่เก่งก็ชื่นชมนะคุณผู้ชม
เอ้ย
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ